กองกลางแต่เอง
เออ
เอ้ยช่องเว้ยช่องเว้ยมาไพ่สราช่องเว้ยนี่
อาจารย์เบน อาจารย์เบนขึ้นไปอยู่หน้าแล้วอยู่9 คน
โค้ชทีมผมครับ
อัดเต็มหน้าประตูเลย
โค้ชกันทรารมหนึ่ง
วางชนะอะไรวันนี้วางชนะอย่างเดียว
ไม่แพ้
แต่ดู
ไม่แพ้
ไปแล้วเหมือนจะชิงที่3ทั้งสองกันทรารม
เดี๋ยววัดดวงที่การยิงลูกโทษเอา โอ้เราเก่ง
มือกลองฟังก็ได้ไม่เรื่องใหญ่เลย
นะครับ เป็นอย่างนี้นะ โอเคไหมโชค โอเค
โค้ช
อะไรนะ
อะไรวะ เราได้ทำอยู่
ทีมเอแต่มันยอม
แต่เบอร์ทีมเอมันสนองได้จอดช่วยเอง
วางแผนทีมจีแล้วมาดูทีมเอตัววางแผนด้วยจบมันสนมนะเฮ้ยก็มือกระเดยแต่ละคน
อย่าต้องว่างพวกไปเลยอยากเต็งหนึ่ง
ทุกทีมทุกทีมทุกท่านทุกทีม นะครับได้ ยืนแถวเรียงหนึ่ง ช่วงเวลานี้นะครับ ผมเรียนเชิญ นายเสวียนนิโครามนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1บ้านกันทรารมนะครับได้ กล่าว รายงานนะครับต่อท่านประธานนะครับและเรียนเชิญ นายชัยฤกษ์ยั่งยืนนะครับกำนันตำบลกันทรารมได้ เรียนประจำแท่น รับคำกล่าวรายงานนะครับเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่าน ชัยฤกษ์ยั่งยืนท่านกำนันตำบลกันทรารมประธานในพิธีที่เคารพ กระผมนายเสวียนนิพลรำ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1บ้านกันทรารมตำบลกันทรารม กระผมขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน ฟุตบอลประเพณีโดนตาคัพ ครั้งที่ 3 โดยมีวัตถุประสงค์ในการแข่งขันดังนี้ 1. เพื่อแสดงความรักความสามัคคีในชุมชนทั้ง3หมู่บ้าน 2. เพื่อให้เยาวชนประชาชนได้แสดงออกถึงความสามารถทางด้านกีฬา 3. เพื่อดำรงไว้ซึ่งการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลประเพณีในช่วงวันโดนตาของทุกปี โดยการแข่งขันในครั้งนี้มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 4 ทีม ได้แก่ 1. ทีมกันทรารมเอหมู่ที่ 1 บ้านกันทรารม 2. ทีมกันทรารมบี หมู่ที่ 1 บ้านกันทรารม 3. ทีมบ้านกระเนาะหมู่ที่ 2 ตำบลกันทรารม และ 4. ทีมบ้านสาสี่เหลี่ยมหมู่ที่ 9 ตำบลกันทรารม บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้ให้โอวาทและกล่าวเปิดการแข่งขันฟุตบอลประเพณีโดนตาคัพเป็นลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญครับ เรียน ท่านคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ผู้นำชุมชน แขกผู้มีเกียรติ ตลอดทั้งพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลกันทรารมย์ที่เคารพทุกท่าน กับผม นายชัยฤกษ์ยั่งยืน กำนันตำบลกันทรารมย์ รู้สึก เป็นเกียรติ และยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้รับเชิญ มาเป็นประธานในพิธี เปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลโฎนตาคัพ ครั้งที่ 3 ในวันนี้ ครับ พ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านนะครับก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรม ประเพณี กันทรารมย์ครับ ปีนี้นะครับ ก็ ตำบลกันทรารมย์ของเรา ก็ไม่ได้จัดนะครับปีนี้ เพราะฉะนั้นก็ สืบเนื่องเกี่ยวกับ โควิด -19 นะครับที่ผ่านมา 3-4 เดือน ทำให้ประเพณีฟุตบอลกันทรารมย์ครับของเรา นะครับที่เคยจัดมาทุกๆปีนะครับ ก็ เลื่อนไปนะครับเลื่อนไปก่อนนะครับ แต่ถ้าปีหน้านะครับ ถ้าทางรัฐบาล ได้ให้จัดนะครับเราก็ต้อง จัดนะครับปีหน้า สำหรับปีนี้นะครับปี 2563 นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ ทางผู้นำ ชุมชน ทางพ่อแม่พี่น้อง ทั้ง3หมู่บ้านนะครับได้ประชุมปรึกษาหารือว่าเราควรมีการจัดการแข่งขันโฎนตาคัพ ครั้งที่ 3 ทุกท่าน พร้อมกับทาง พ่อแม่พี่น้องก็เห็นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ อย่างไรเสียเราก็ ขออนุญาตจัดนะครับ1วันนะครับวันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อวานนะครับได้ยินข่าวเราเตรียมสนามนะครับ ฝนฟ้าเต็มใจนะครับ มีการตกมา ตลอดเกือบทั้งคืนนะครับช่วงเช้าแถมอีกอย่างหนักอีกนะครับ เพราะฉะนั้น สงสัยว่าปีนี้ เราไม่ได้จัดฟุตบอลประเพณีครับเลยฝนไม่ตกนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะว่าเราก็ต้องจัดโฎนตา เพราะว่าการแข่งขันโฎนตาคัพนะครับ ตำบลกันทรารมย์นะครับทั้ง3หมู่บ้านก็เคยจัดมา2ครั้งแล้วนะครับ2ครั้งแล้วแต่ไม่ต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่ามีประเพณีกันทรมคัพเข้ามานะครับ ฟุตบอลโฎนตาเราก็ชนะไป นะครับแต่ปีนี้ เราจะเริ่มนะครับเริ่มใหม่นะครับปีนี้ก็รวมไปแล้วเป็นครั้งที่3นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับปีหน้านะครับช่วงโฎนตา ช่วงเทศกาลเข้าพรรษา เราก็คงจะได้จัดฟุตบอลอย่างนี้อีกนะครับ เพราะฉะนั้น ปีหน้าเราคงจะจัด อย่างน้อยหรืออย่างมากก็ประมาณสัก5 วันนะครับ5 วัน นะครับเพราะว่า1 วันก็คงจะเตรียมตัวไม่ทันนะครับนักกีฬาก็รู้ข่าวนะครับเมื่อวานรู้ข่าวว่าเราจัดบอลโฎนตาครั้งที่3โอ้เขาก็เสียใจนะครับเพราะว่ามาไม่ทันแน่นอนแค่1 วันนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้านะครับเราก็จะปรึกษากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขต3หมู่บ้านของเราตรงนี้นะครับถ้าหมู่อื่น จะมาร่วมในตำบลของเราก็ไม่เป็นไรนะครับเช่นหมู่ 4หมู่12นะครับในเขตบริการโรงเรียนของเราถ้า มาร่วมกับพวกเราก็ ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ผมก็รู้สึกยินดีดีใจมากนะครับที่เห็นพ่อแม่พี่น้องเราร่วมด้วยช่วยกันนะครับ สิ่งอื่นก็คือยังงบประมาณนะครับเกี่ยวกับโฎนตาคัพนี่เราไม่มีนะครับเราร่วมด้วยช่วยกันนะครับบริจาค ก็ขอขอบคุณทาง เจ้าภาพถ้วยรางวัล เจ้าภาพรางวัลเราด้วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนละเล็กละน้อยเพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับปีหน้าถ้าเป็นไปได้ผมก็เห็นด้วยนะครับในการจัดฟุตบอลโฎนตาคัพหรือประเพณีคัพกันทรมต่อไปนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วนะครับ กับผมขอเปิด การแข่งขันฟุตบอลโฎนตาคัพครั้งที่ 3 ณ บัดนี้สวัสดีครับ
เออแหละ
น่าโคตรไหม โคตรอะไรตัวโกรย
เปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการแข่งขันตามตารางสุทธิบัตรที่เราได้กำหนดกันมีคู่พิเศษนะครับคู่ที่3นี่เป็นคู่พิเศษ
กองเชียร์หลบทำไม
ฟุตบอลหญิง แพ้เจอกับแพ้ นะครับ ก็ต้องมีคนชนะนะครับแล้วก็คู่ที่5ชนะกับชนะที่เราเหล่าสีผู้ช่วยหมู่ที่1 1,000 บาทคุณปัญญานุชานรำนะครับผู้ช่วยหมู่ที่1 1,000 บาทสอบต.ปรีชา ขอบคุณท่านผอ.ธวัชชัยพงศ์ประพัฒน์นะครับผอ.โรงเรียนบ้านเสม็ดสามัคคีราชวิทยาคาร ชื่อโรงเรียนจะยาวไปนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรแต่เรายินดีต้อนรับด้วยความยินดียิ่งนะครับในฐานะที่ท่านก็เป็นบุคลากร จากทางหมู่2บ้านกระนอบนะครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจนะครับขอบคุณอาจารย์ธนงศักดิ์นุทองด้วยนะครับนี่มาให้กำลังใจด้วยแล้วก็ทราบข่าวว่าจะลงเล่นด้วยเพื่อความสามัคคีเพื่อความสนุกสนานในประเพณี โดนตานะครับ หลังจากที่เรา แข่งขันกันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ บางท่านก็จะมีการจูงโดนตาที่อยู่ไกลๆนะครับอย่างเช่นที่ เมืองบุรีรัมย์ทางฝั่งสุรินทร์นะครับ ส่วน วันที่จะมีการแซงโดนตานั้นก็